เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอา รถ ยางมะตอยผมไปลาดยางนะผมไปลาดยางกันนะครับผมก็ เริ่มแล้วผมงานลาดยางเริ่มแล้วนะผมก็ลุยกันเลยเดี๋ยวเรายางมะตอยไปส่งกันนะผมก็ทั้งหมด2คันนะครับรถลาดยางทั้งหมด2คันนะครับผม ก็ไปกันเลยครับผมวิ่งไปเลย ว้าไปกันเลยไปกันเลย ผมจะซิ่งไปเลยนะซิ่งไปเลยนะ โอเคผมซิ่งไปเลยซิ่งไปเลยแล้วกันนะผมไป ถ้ามีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ บูซิ่งไปเลยซิ่งไปเลยนะไม่ต้องห่วงนะผม ซิ่งจนจวดไปเลยโอ้โหซิ่งอย่างไร <laughs> ซิ่งมากๆโอ้โห90มันจะเหยียบเป็น100ซะเหลือเกินเนาะ โอ้โหก็เดี๋ยวเลี้ยวมาฝั่งนี้ผมเลี้ยวมาฝั่งนี้ได้อยู่นะ แม่บืดตรงนี้ก็งานเราครับผมตรงนี้ก็งานเรานะมีแล้วผมงานมาแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำครับผม เยอะจะจอดทำไมโอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย <laughs> ชนเสาไฟ โอ้อุบัติเหตุทั้งนั้นเลยครับผมไป แม่โอเควันนี้รถลาดยางเราก็ยังไม่ได้ลงนะก็จอดอยู่บนนี้อยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาลงกันเลย เอียกโอเคครับผมเดี๋ยวเอาพี่มันลงก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาหางลงก่อนแล้วกันนะผม แม่โอเคหางลงปึ๊บปึ้งโอเคนะผมใครไม่เห็นหางก็ดูดีๆครับผมไปเดี๋ยวเราลงกันเลยครับผม ก็ปลดล็อกกันนะครับโอเคปลดล็อกดิไอ้น้องนั่นแหละเอา ปลดล็อกทำไมไม่มีที่ขับอ่ะเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปลดล็อกทำไมไม่มีที่ขับเอาบักแล้วเอาบักเอาอันนี้ก็ไม่มีที่ขับเอา อะไรนี่เอาทุกคนเดี๋ยว มันไม่มีที่ขับมันจะขับยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่มีที่ขับอ่ะเอา หรือว่ามันปลดล็อกไม่ได้เหรอแล้วมันหรือว่ามันต้องยืนห่างๆกัน เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนเอาเดี๋ยว เฮ้ยรถลอย <laughs> เอาเดี๋ยวเจอบั๊กแปลกว่ะเฮ้ยเอาเดี๋ยวนะ โอ้โหมันเป็นบั๊กแล้วทุกคนมันบั๊ก <laughs> เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะผมโอ้โหมันเป็นบั๊กครับผม อะไรของพี่เก๋ครับเนี่ยโอ้ยหนอ บั๊กบ้าบออะไรเนี่ยโอ้ยโอเคเอาเข้าเกมใหม่ก็ได้ครับผม <laughs> บั๊กนะผมบั๊กนะทุกคนนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ ขออภัยสำหรับคนที่เข้ามา เพิ่งเข้ามาชมนะผม <laughs> ก็ออกให้เห็นกันสดๆร้อนๆเลยครับผม ก็มันจะบั๊กทำไม เอ้า ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย โอ้ยอะไรวะ เอาไปเข้าบ้าน มันจำเป็นต้องเข้าบ้านแล้วก็เอาออกมาใหม่นะผมมัน บั๊กว่ะทุกคน โอ้โหอะไรวะผมโคตรเกลียดเลยแบบเนี้ย โอ้ยหนอ เอาไปเอาออกเอาเข้าบ้านแล้วก็ออกใหม่ครับผมก็ขอไปทุกคนด้วยนะโอ้โหบั๊กบ้าบออะไรนี่บั๊กไม่มีที่ขับนะครับ อะไรของพี่แกครับนี้ผมว่าคลิปนี้ไม่ได้ลาดแน่นอน <laughs> คลิปนี้ไม่ได้ลาดแน่นอนนะผมโอ้โห เจอบั๊กแบบนี้นะครับผมคือผมเพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะผมมันก็เลยแบบเป็นบั๊กนิดนึงนะครับ มาทีนี้ก็เริ่มลาดกันเลยครับผมก็ตอนแรกว่าจะลาดเร็วๆครับผม <laughs> ก็ไม่ได้ลาดเลยโอเคผมมาเริ่มกันเลยครับผมก็รถลาดยาง2คันนะครับผมก็มาเลย ยืดออกมายืดเลยนะยืดแล้ว รถลาดยางหมด2คันนะผมก็มันยาวเนาะ ถนนมันยาวอ๋อเดี๋ยวถนนมันยาวเอ๊ะที่จริงใช้คันเดียวก็ได้นี่ ว่ะ เราจะใช้ทำไม2คันนะผมโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผม ที่จริงใช้คันเดียวก็ได้ ดูคันนี้จะเต็มถนนแล้วนี่ นะครับผมโอ้โห แต่ว่ามันยาวนะก็อย่างว่าแหละมันยาวนะถนนมันยาวนะครับผม ยืบเราก็ต้องใช้2คันในการลาดนะครับผมโอ้โหว่าจะรอกลางคืนไม่รอไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้นี่ อะไรล่ะมัน เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปก่อนรถคันนี้ไปก่อนนะผมรถคันนี้เข้าไปก่อนแล้วกันนะผม รถคันนี้เข้าไปก่อนแล้วกัน อย่าผ่าไฟแดงนะ โอ้โหโอ้โหไฟส้มไฟส้มเห็นเห็นไฟส้มเห็นเห็น <laughs> อะไรของพี่แกเนี่ยไฟส้มเห็นเห็น เอียโอเคผมทีนี้เราก็จะ เอารถคันนี้ครับผมจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผม เพื่ออะไรผมเพื่อความรวดเร็วนะผมเพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็จะจอดไว้บริเวณนี้ครับผมนะครับผม เพื่อความรวดเร็วและว่องไวครับผมมันลาด2คันมันไวกว่านะครับ โอเคเราก็จะจอดไว้บริเวณประมาณนี้นะครับผมนะครับนี่ แล้วก็ถอยไปครับผมบื้นเปิดไฟหน่อยละกันบื้นถอยดิไอ้น้องบื้นแล้วก็เราก็จะลาดคันนี้ไปยาวไปนู่นเลยนะผมยาวไปนู่นเลยนะ ครับโอเคแล้วก็ดำครับผมแวบโอ้โหลาดยาง2คัน ผมเพิ่งเคยทำเลยลาดยาง2คันเนี่ยโอ้โหโอเคผมเทเรียบร้อยก็เปิดไอตัวนี้ลงเอ้าไปปิดทำไมนี่เปิดลง เปิดลงแล้วก็เอาตัวลาดลงครับผมแล้วก็กดตัวนี้ครับผมกดตัวเดินแล้วก็เดินจวดไปเลยแหวน โอเคลาดไปแล้วผมลาดไปแล้ว ลาดไปเรื่อยๆผมมือไปเลยไปเลยลาดไปเลยลาดไปเลยนะผมลาดไปเลยนะครับผม ไม่ต้องเลี้ยวผมลาดไปเลยนะลาดไปเลยนะครับผมไม่ต้องเลี้ยวลาดไปเลย แหว ลาดไปเรื่อยๆผมดึง control ได้ตรงๆครับผมดึง control ได้ตรงๆนะครับผมลาดไปเลย ครับผมลาดไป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 แล้วลาดไปแล้วผมเอาให้ถึงขีดสิ้นสุดครับผมเอาให้ถึงสุดไอตัวนี้เลยนะผมสุดไอตัวนี้เลย สุดทางครับผมสุดทางนะเอาให้ถึงสุดทางนะ โอ้ตัวนี้เราเบี้ยวแล้วว่ะ โอเคทีนี้เราก็ถึงสุดทางแล้วผมก็ ทีนี้ก็เอาคันนี้ครับผมไปเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมเอาเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีโอ้โห ไวจัง เดี๋ยวเราก็จะเอาคันนี้ไปซื้อยางมะตอยผมสาเหตุที่ผมไปซื้อก็เพื่อมัน2 คันเนาะมันต้องเอาไปซื้อผม หนักเลย เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะผมเดี๋ยวไปซื้อก่อนกันนะผมโอ้โหหนึ่งเส้นใช้หนึ่งรถเลยผม โอ้ ดับอ้าวดับ แม่ปืนเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วผมจะวาร์ปไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวขากลับเราค่อยขี่กลับนะครับ โอเคครับผมวาร์ปมาเรียบร้อยผม โอเคทีนี้เราก็จะ ไปซื้อยางมะตอยผม เดี๋ยวผมกลับรถก่อนแล้วกันนะผม อีเย้ยโอ้กลับรถก็ยังจะโดนอีกเหรอ แม่เบรกเบรกอีโอเคเบรกตึงโอเคเอาเปิดประตู แทนแทนแล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับผม กดซื้อไปเลย นะครับผมแล้วก็รอครับผมทีนี้เราลาดเจ้าแคทเสร็จแล้วเราก็จะไปขับไอ้ คันสีเขียวนะผมก็ไม่รู้ชื่อยี่ห้อมันเหมือนกันนะ ช่วงนี้เป็นไรพูดผิดพูดถูก พูดไม่ค่อยชัดเลยนะปึ๊บเลี้ยวมา ไปเลย ปึ๊บไปเลย หวานไป ซิ่งแล้วผมโอ้โห60แล้ว60แล้ว โอเค60แล้ว70ดิพี่70อ๋อ70แล้ว70แล้วขึ้นถนน ทางดีแล้วผมตอนนี้นะครับ80แล้วทุกคน80แล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงมาเลยผมตรงมาเลยนะ แมวจวดไปแล้วแม่โอ้โหโคตรซิ่ง90แล้วโอ้โหวิ่ง90ในเมืองตำรวจจับนะเนี่ย แม่ โอ้โห ตัวนี้ผ่าไปได้ไหมเนี่ยผ่าได้นี่หว่าเอ้ยหรือเปล่าวะเย้ยสวัสดีครับ โอเคแล้วเราก็จะเลี้ยวซอยนี้ผมอีโอ้โหเลี้ยวยากชิบหาย ว่าไงครับผมรถบัส <laughs> รถบัสครับผมรถบัสนะโอ้โหแม่สวัสดีครับรถมาถึงแล้วครับโอเคครับผม เราก็จะมาเลี้ยวใส่รถคันนี้ครับผมเบรกเยียโอเคเลี้ยวใส่รถคันนี้นะผม มาเบิร์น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 โอเคผมเบิร์แล้วก็ดัมเลยนะครับผม เดี๋ยวใส่รถคันนี้นะครับผม โอเคครับผมทีนี้เราก็จะลาดไปเลยนะผมลาดไปเลยแล้วกันนะผมวางปึ้งลงครับผม เอาเสร็จแล้วก็กดตัวนั้นนะผมป้าบให้วิ่งตามแล้วก็กดเดินไปเลยกดเดินทันทีเลยนะผมเดี๋ยวมันจะวิ่งออกก่อนเรานะครับ เราต้องรีบกดเดินไปเลยนะครับผมกดเดินไปเลย กดตัวเดินนะกดตัวเดินนะไม่ใช่กดเดิน กดตัวเดินกดตัวเดิน ลาดยางไปเรื่อยๆครับผมลาดยางไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับโอ้โหลาดยาง2คันเลยนะครับ ลาดยาง2คัน ผมก็เพิ่งเคยทำนี่แหละลาดยาง2คันเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยทำนี่แหละโอ้โห เนี่ยผมลาดยาง2คันแล้วเสร็จหรือเปล่าเสร็จหรือเปล่าพี่เสร็จหรือเปล่า จื้อเสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จโอ้โหลาดยาง2คันเลยผม เยอะคันนั้นมันทำไมมันเป็นทำไมเป็นแบบนี้ไอ้น้อง อย่ามึงจะล้มดิ ล้มแล้วอย่าลุก นะครับผมทีนี้เราก็จะลาดกลับครับผมเราก็จะลาดกลับนะเดี๋ยวเอารถคันนี้ลาดไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถอยก่อน แม่บืนหมุนนะผมแม่หมุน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  แม่ หมุนหมุนปื๊บปื๊บบืนเดินหน้าหน่อยปื๊บหมุนหมุนเดินหน้าหน่อยหมุนเดินหน้าหน่อย แม่บืนโอเคนะครับผม ถอยถอยโอเค ทีนี้ก็ลาดไปเลยผมลาดไปเลย นะผมเพราะว่าเหลือตรงกลางอยู่นิดนึงครับผมแล้วก็ลาดไปเลยนะครับผม แม่บืนโอเคผมโอเค โอเค นะผมป้าโอ้โหพวงมาลัย <laughs> พวงมาลัยก็หมุนตามเราด้วยนะโอ้โหอะไรของพี่เก๋ครับเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ ไปย้ายเอารถ รถอะไรรถบดครับผมรถบดเล็กนะผมมา3คันเลยนะผมมา3คันเลยนะผม สำหรับคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็บดลาดยาง2คันเป็นที่เรียบร้อยผมก็เสร็จสมบูรณ์นะผมลาดยาง2คันนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม